สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป เห็นหงยายบนกินเขาบ่ เห็นหงบ่พี่น้อง โอ้ยยายบนจะกิน ส้มตำขนมจีน แล้วก็มีอีหยังล่ะ ตรงสตอ โอ้ยสอมมันก็เหลืออยู่สามสี่สองสี่หนึ่ง ทุกคน แซ่บๆมาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ แซ่บน้ำนี่บุญเด้อทุกคน มาแต่เอ็ม หาเห็ดแล้ว อืม ผมจะเน้น จะมือสู้ หน้าดำคำเกียดมาทุกคน ถ้ามันมา ถ้ามันมาบ่ใส่คลิปนะบ่ บอกเลยว่าไม่รอด ฝ้าขึ้นเต็มแน่นอน ตากแดดค่ะอีหลี ฮ้อนแบบหูดับตาใหม่ ฮ้อนจนสิเป็นลม อาหารโปรด จะบนกินปลาแดกแล้วทุกคนเลย อดบ่ได้ตาหนอม ตาหนอม
ได้ไป
เบิ่งเบิ่งเอา
ผู้ไหน
พวกกระด้งอยู่ในบ้าน
เอาได้ส่งมา
เบิ่งเอามันได้หลายอยู่ มันต้องเบิดมันสามโลอยู่หันน่ะ ไปเบิ่งเอาใส่กระด้งอันนี้อยู่ อีบุมมันเลือกไว้ หมูดอกบานดอกอันนั้นเจ้าของกับหนึ่งแล้ว
เว้าดอกดอกบานน่ะเพราะว่าเสียวให้พี่น้อง พี่น้องเขาจะมาวันเสาร์คนนี้
ก็มีทั้ง ก็มีทั้งบานทั้งตุ่มน่ะมันมันสิบายแล้ว
มาท่านทุ่มพันตอนไหมนี่
มันสิไว้แล้วมันได้ซ้ำนั่นละ มันมีผู้ได้แล้วมื้อเนี่ย
เบิดเนี่ยสามโลสามร้อย
ยกไปเบิดนั่นละ
สามร้อยหกสิบ
ยกไปเบิดนั่นละตาหนอมยกไปเบิดเลย
เออกูกูค้างไว้ร้อยยี่ได้บ่
ได้
งวดหลังกูก็จะมาให้ เพราะ
ไง
มันมาสองร้อย ยี่สิบหนึ่ง กูค้างไว้ร้อยยี่เด้อ
เอาไปเบิดโลดเทถุงเทใส่ถุงไปโลด
เออ
ดอกบานเจ้าของก็แกงกิน
เอาใจคนค้างไว้ร้อยยี่ กูปันผู้เฒ่ากินน้ำนะ
นั่นละเอาไปโลด
ดอกอะไร ดอกตุ้ม คันว่าเขามาวันเสาร์ก็ต้องล่าง
ห้องน้ำก็กูทุกไว้ดี
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
เอาบ้านๆไปให้ผู้เฒ่ากินก่อน
เออ
อันผู้ ผู้ที่ ไปไปหอดที่
เอาไว้ เอาหัวมาแล้วเขา งานนี่นะไม่ไปนี่นะ โอ้ยแม่มึงดิกูกูขี่มานี่กูสอนตำรวจตุ้ม เขาเขาออกมาเขาก็ได้ผู้ละหกเจ็ดดอกนี่ละบ่ได้หลายดอกก็ได้อยู่นี่
ได้ซ้ำนั่นล่ะมันไว้แล้ว
แล้วบักกันนี่แบบนี้
สามโลเนี่ย โลโลที่สี่ แกงนั่น แกง
กูอยู่ บ้านเขาจะที่กูก็ไปประจำละตำรวจงานดีเลย
เออ
ยางม้วนเลยยางเอาเนาะ ยางนั่นเจ้าพี่เลยจนหอดปีบแม่หอดน้ำเขียวหอดมุ่น ยางเอาแล้ว ได้กระตาคนละอันเขามีแล้วกระตาไปกระตามันไป
เอากระตาให้ก็บ่เอาไปเนาะ ไปใส่ถุง นั่นเห็นบ่ถุงน่ะ
นั่นน่ะ
มันบ่นั่นเด้มันมัน
มันบอกแม่
มันแข็งดีดีเด้มันเอามันมันทับกัน
ว่าได้หลาย เอาถุงไปเสริมนาเดียวเอากระตาไป
เอากระตาไปเอาถุงไปเสริมแม่นจังดอกงามดอกไม่เสียใส่ถุงดอกบานๆเอาใส่ตะกร้า
เอาถุงไปน้ำเออ แมน ถูกต้อง
อันนี้ใส่ ถุงมาหมดโอ้ หัวโลกหัวโลก
เอาขอบคุณหลายๆคุณที่ไปหาผู้เฒ่าเขาครับ นี่ดิที่บ้าน
เขาบ่ฟัง
กูค้างไว้ร้อยยี่
อืมอืม
เอามาเมียมาให้ดอก
อืมอืม ฝากสร้างไปก็ได้ขึ้นมาบ่พอ
เออเออแมน ปันผู้เฒ่ากินนะ พี่น้องเขานี่มาแต่ชลบุรีว่าคันมีเห็ดเพิง เอาไว้แกงแน่ว่าก็เลยโทรมาหาไอ้เหลี่ยมหนึ่งเห็นมือวันมาตัดหญ้าเห็นมันเอาเอาห้วย
อืมเขา
โทรไปเมืองนะห้าเดือนไปอีก โยบุญมันมองมันเกิดหน่อยมันบ่ทันคน
มันเบิดมันไว้แล้ว
มันก็เริ่มไว้จังว่าล่ะพ่อตาซุ่มดอกเท่า
อืม แมน
เรา
วางสามมือที่แล้วน่ะกำลังพอดีอ่ะ
อืม บักตองไปมือแรกไม่ได้ดอกตุ่มๆอืม
เออเออรุ่นบักหูเติ้งไปมือแรกน่ะ พอดีเลย
บ่ว่าคนบ่ว่า เห็ดบ่ว่าอีหยังแหละ เบิดอายุขัยเบิด ทุกอย่างทุกแนวล่ะ บ่มีอีหยังสิมาอยู่จีรังยั่งยืนดอก ไม่ไปแล้วมัน เขามาไปเฮ็ดโคก โคกบ้านแบงบ้านผีหลอกหลอกยี่บนพุ่น เจ้าผีหลอกบ้านไปจักเจียอยู่ มอมก็ว่าแกงเห็ดมากินเลยนะแม่พ่อเนาะ ตัวแม่สิได้ไปก็บ่ได้ ก็สิไหว้ล่ะ ว่าสิไปวันพระนี่ล่ะ ไปจังหันเพิ่น เจ็ดใส่อ้วกบอ้วไปฮะ ฮ้อนแฮงทุกคน มีลมมีฝนเลยโอ้ยเห็นยังไง ไปกับสวดสิได้ ตัวสิได้แต่ละดอก ก็พออยู่สองอุ้ม สางหลังเลย ห้าม แหวกอุ้มเข้าไป กองใต้พื้นสางหลังก็ ยายบลไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ละอุ้มแต่ละอุ้มนะดอกมันใหญ่เนาะ หาดอกหกดอก ได้เป็นกิโล พออยู่สองอุ้มแค่นั้นเอง อุ้มอันบักน้มสาว หาอยู่หากินพี่น้อง สมัยแตะกอนก็โอ้ยยายบล ก็พอเด็กหน่อย ขวมมูนไป สมัยแตะกอนคนมาหากินหาขายไปนี่ ซองน้ำอุ้มไปหนึ่งตั้งสางหลัง สองอุ้มท่านละ สองเฟื่อยอ่ะเต็มถุงปุ๋ย เป็นพืชอยู่ นกเขาผู้เนี่ยห้องเดียวขันดี อืมหืมสุดยอด แม่ง
แม่
เมื่อวานนี่ปลาตัวหนึ่งอยู่ในท่อเนี่ย
ปลาปลาตัว
ปลาดุกบ่
จับปลาอย่างแล้วมันบ่อนปัวปัวอยู่
ตัวใหญ่อยู่เด้ทั้งนั้นน่ะ
ปลาควานขึ้นมาแต่ปุ่นมั้ง
ปลาดุกอีกแล้วเพราะว่าปลาดุกออกอ่ะ ก็เลยกับปลาขึ้นมาพุ่นเลย
ปลาดุมบ่บ่อนดอก ง่ายอยู่ท่อบ้านพักน้ำเขาเนี่ย
นั่นมือนั่นรถแข็งกับว่า ว่าสองตัวตายทุกคน
ถุงเริ่มมัดตันอีกแล้ว ถุงไหลมาแต่ทางบ้านนี้รถผุดอ่ะมาตันอีกแล้ว หน้าแรงไงโสตาย รถเข็นไส้ วันนี้บ้านได้คุยกับ ผู้บ่าวจักลายเลย สมขอความมาปองปองแปงแปง พอไงดูเคก็ได้ ผมก็ไม่ได้ตอบ อืม สุดยอดว่ะทุกคน เนี่ยสัตว์เลยว่ะ อืม เสียเหงื่อ ต้องทำยังไงดี อยากกินน้ำเหนียวไม่แห้ง ใส่มือหยุมเอาเลยบัดนี้ อืม บ่ อืม กินก็ซกมก ยายบนกินอาหารซกมก พอ เดี๋ยวมันกินน้ำไม่ได้ กินบ่ปากบ่เว้า คันบอกก็ว่าเฮาบ่คันบ่บอกก็ว่าเฮาบ่เว้าฮะ